ธิปไตย เป็นการเลือกตัวแทนไปทำงานแทนท่านในระบบรัฐสภาบาย เตรียมพร้อมสังคมผู้สูงวัยอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีปีขึ้นไป ห้าพัน บาทต่อเดือน การเลือกตั้ง
สวัสดิการแห่งรัฐสุขหัว
หก สมกราบคารวะแม่บองโอนรักเนี่ยมันมาสมรับใช้ เป็นผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดมามาบานสมม ขอคะแนนขอโอกาสสำหรับแม่เอารักเนี่ยบานสมฝากสี่พฤษภากาเบอร์หกเบอร์หกดรช้างอภิชาระยับศรีบาทแม่บาทอำเภอพยุและอำเภอไพรบึงสมกราบคารวะไว้ไม่เอาเอ่อ
បើងើបធ្វើណាបានភ្នែក
หกใบทุบแม่หกใบทุบ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่ตอบโจทย์เสริมเศรษฐกิจฐานรากกับพี่น้องประชาชน ไปที่เจียแมนอสมในทางพรรคมีการเพิ่มค่าตลาดในเอาเราเนี่ยบาทขมานดรช้างอภิชาระยับศรีประสงค์ฝากพรรคพลังประชารัฐ เบอร์สาม
เบอร์หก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  คุณพ่อ อดีตพ่อกำนันสวัยต้องอบประธานชมรมกำนันเมจัดเอาจัด โมบันเจนช่องสองศูนย์เจ็ด ใส่เบอร์ไปเด้อ เออเออสว่างละ เออจำจำไว้มีโทรมาปรับละบาท
เคยรู้จ้าจำ จำยกยกโป้ให้ได้เลย
หลานบ้านเรานะครับไม่เอาบางปะโอน
ตั้งแต่ได้รับการ ไปสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่สามได้เบอร์หก แล้วก็นำเบอร์สู่พี่น้องประชาชนในการพบปะประกาศเบอร์ต้องยอมรับว่าเรานำนโยบายสู่พี่น้องประชาชน แล้วก็นโยบายดังกล่าว อย่างที่เราทราบแล้วนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐได้มีนโยบายเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน ในการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นั้นต้องยอมรับว่าเป็น นโยบายที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงและเป็นนโยบายที่มีความสำคัญต่อพรรคและเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญกับผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐเบอร์หกอย่างแน่นอน
ครับการออกไปพบปะกับพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องยอมรับว่าพรรคของเราได้มุ่งเป้าหมายในการที่จะให้สวัสดิการแก่ผู้สูงอายุและอสม เราถือได้ว่านี่เป็นฐานสำคัญให้กับพี่น้องประชาชน เราเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนนั้นให้การต้อนรับและสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนครับ
ครับผมครับเอ่อในตั้งแต่ออกพบปะมาเนี่ยเต็มพื้นที่หรือยังครับที่เขตเลือกตั้งนี้ครับ
ผมไปก่อนหน้านั้นทั่วถึงบ้างแล้วอาจจะมีบ้างที่ยังต้องไปเติมเต็ม แต่ผมคิดว่าจากนี้ไปเวลาที่เหลือสามารถที่จะไปทั่วถึงอย่างแน่นอนเพื่อประกาศนโยบาย ของพรรคในการที่จะเสนอตัวรับใช้โดยเฉพาะเบอร์หกเขตเจ็ดศรีสะเกษพรรคพลังประชารัฐครับ
ครับผมมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่เจ็ดนี้ครับ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งผ่านระบอบประชาธิปไตยเป็นการกำหนดสถานะบุคคลจะเป็นผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดเราเชื่อว่าผู้แทนจะต้องทำหน้าที่เป็นเกียรติให้กับพี่น้องประชาชน จังหวัดศรีสะเกษเรามีผู้แทนมาหลายท่าน แต่การทำงานในระบบสภานั้นต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในการทำงาน ส่วนการทำงานพื้นที่ก็เป็นบทบาทสำคัญอีกระดับหนึ่ง แต่การทำงานระดับสภานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการให้ความเป็นชอบกับกฎหมายต่างๆ พร้อมการตรวจสอบรัฐบาล เพราะฉะนั้น ผู้ซึ่งจะทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรนั้นต้องพร้อมและทำหน้าที่อย่างเข้าใจ และทำหน้าที่อย่างเป็นเกียรติให้กับพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษจะขอฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษเขตเจ็ด ได้ให้โอกาสไว้วางใจดร.ช้างอภิชา ระยับศรีเบอร์หกเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ของเก้าอี้